ทดสอบ สู้จื่อเฟยมองไปที่แม่ของเธอด้วยความสงสัยและถามด้วยความสับสน แม่หมายความว่าอย่างไร Du Haiqing พูดอย่างจริงจัง จุดประสงค์หลักที่เย่เฉินมาที่นี่ในวันนี้คือเพื่อถามคำถามนั้นกับคุณ ดูสิมาดูกันว่าคุณจะใช้โอกาสนี้เพื่อยุติการเดินทางแสวงบุญนี้หรือไม่ ซู ซิเฟ่ถามเธอว่าคุณเย่วางแผนที่จะทดสอบฉันเพื่ออะไร และอธิบายว่ารูปแบบพฤติกรรมของเย่เชนคล้ายกับพ่อของเขามาก แม้ว่าฉันจะไม่รู้จักเย่เชนดี แต่ฉันรู้จักเย่ฉางจี้อิงเย่ฉางจี้อิง แตกต่างจากผู้นำส่วนใหญ่ตรงที่ข้อกำหนดเบื้องต้นประการแรกของเขาสำหรับการจ้างงานคนไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับภูมิหลังของคนคนหนึ่งแต่ขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของแต่ละคน หลังจากหยุดชั่วคราวดูไฮกิ้งกล่าวต่อ ในสายตาของเขาไม่ว่าคนคนหนึ่งจะมีอำนาจเพียงใดตราบใดที่คนคนนั้นประพฤติตัวไม่ดีเขาจะไม่ใช่เพื่อนสนิทปล่อยให้ลำพังฉันจะไม่ใส่ไว้ในพิมพ์เขียวอาชีพของฉัน แต่ตอนนี้หลายคนไม่สนใจเรื่องนี้และเจ้านายหลายคนก็มีเจตนาร้ายพวกเขาแค่ต้องการบีบความสามารถและคุณค่าของอีกฝ่ายและทิ้งมันไปประสงค์จึงจ้างคนดูที่ความสามารถก่อนไม่ใช่นิสัยแต่คนแบบนี้มักเป็นดาบสองคม แม้จะสร้างคุณค่าบางอย่างได้ในระยะเวลาสั้นๆคนสองคนที่มีเจตนาร้ายและคิดว่าผู้ชนะรับไปทั้งหมด เป็นไปได้อย่างไรที่จะสร้างสถานการณ์ที่ชนะดังนั้นในระยะยาวสถานการณ์นี้จะต้องส่งผลร้ายมากกว่าผลดีและด้วยเหตุนี้จึงเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นประการแรกสำหรับเย่ การเปลี่ยนจ้างคนคือการผ่านการทดสอบลักษณะนิสัยเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ดูไฮกิ้งพูดอีกครั้ง เย่เชนต้องมีเจตนาบางอย่างที่จะให้ He Yingxiu สั่งกักบริเวณพ่อของคุณตราบใดที่ Su Shoudao สามารถคิดออกและเป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบของเย่เฉิน เย่เฉินจะให้อิสระแก่เขาหากคุณไม่เชื่อฉันก็รอดูต่อไป หลังจากงานแต่งงานในวันที่แปดเขาจะสามารถได้รับอิสรภาพกลับคืนมาได้อย่างแน่นอน สู้จื่อเฟย ถามแปลกใจแม่คุณหมายความว่าคุณเย่ตั้งใจจะใช้ฉันหรือ ดูไฮกิ้งพูดอย่างจริงจัง อาจไม่ใช่ว่าเขาใช้คุณแต่อาจเป็นน้องสาวของคุณ ซูซิยูพยักหน้าและพูดว่าจากนั้นเมื่อฉันพี่ชายกลับจากแสวงบุญเขาสามารถกลับไปทำงานในซูกรุ๊ปได้ ถูกต้อง Du Haiqing ถอนหายใจ เย่เชนทดสอบพี่ชายของคุณน่าจะเป็นเพราะคุณความคิดของเขาเหมือนกับพ่อของเขา ระมัดระวังมาก ซูซิเฟ่เงียบไปครู่หนึ่งและทันใดนั้นก็ตระหนักว่าแม่ฉันเข้าใจเมื่อ เย่หมายความว่าเขาต้องการให้ฉันติดดินและแบ่งเบาภาระให้ซิยูแต่หลักฐานคือเขาต้องรู้สึกว่าพฤติกรรมของฉันเปลี่ยนไปในเชิงคุณภาพจากเมื่อก่อน ผู้ชายเขาจะแน่นอน อย่าให้ฉันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของตระกูลซู Du Haiqing พยักหน้าและพูดว่าใช่แค่นั้นแหละดังนั้นคุณต้องไม่มีความคิดอื่นใดถ้าคุณทำให้เขาผิดหวังอีกครั้ง เขาอาจจะไม่ให้โอกาสคุณเลย ซูซิเฟ่พูดโดยไม่ลังเลไม่ต้องกังวลแม่ฉันไม่ใช่คนที่ยังคงต้องการสืบทอดตระกูลซูอีกต่อไปการแสวงบุญในช่วงเวลานี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าคนคนหนึ่งต้องมีชีวิตอยู่ตลอดไปฉันทำได้ อย่าทำให้ญาติของฉันผิดหวังตราบใดที่ซียูต้องการฉันในอนาคตฉันจะทำให้ดีที่สุดถ้าเธอไม่ต้องการฉันฉันจะไม่ต่อสู้เพื่อทรัพย์สินของตระกูลซูแม้ว่าจะเป็นเพียงเงินก็ตาม ในบัญชีของฉันเองมันก็เพียงพอแล้วสำหรับฉันที่จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยไม่ต้องกังวลใดๆเมื่อเห็นว่าซูซิเฟ่พูดคำเหล่านี้จากก้นบึ้งของหัวใจ Du Haiqing พยักหน้าด้วยความโล่งใจและพูดกับซูซิยูซิยูในฐานะหัวหน้าตระกูลซูคุณจะเป็นหัวหน้าตระกูลซูในอนาคตเย่เชน อนุญาตให้พี่ชายของคุณกลับไปที่ซูกรุ๊ปและขึ้นอยู่กับคุณที่จะตัดสินใจว่าจะให้เขากลับไปหรือไม่และคุณสามารถพิจารณาได้จุดนี้เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์และแม่จะไม่เข้าไปยุ่งแต่แม่มีคำขอเดียวสำหรับคุณซู ซิยูรีบพูดว่าแม่พูดเลย Du Haiqing พูดอย่างจริงจัง เป็นเรื่องปกติที่ธุรกิจครอบครัวจะใช้ครอบครัวของคุณเองสมาชิกตำแหน่งสำคัญแต่คุณต้องเที่ยงธรรมและยุติธรรมคุณแค่ดูแลเขาเป็นพิเศษถ้าเขาขึ้นได้ไม่ไหวก็ลงอย่าให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณว่าเขาได้เขาทำไม่ได้ ซูซิยูพยักหน้าอย่างหนัก แม่ไม่ต้องกังวลฉันจะจดไว้ แล้วจุดจุดจุด บ่ายสามโมงเที่ยวบินตรงสู่เกาะฮ่องกงออกเดินทางที่สนามบินจินหลิง ลิวมังกิอองซึ่งเต็มไปด้วยความคิดกำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินมองไปที่จินลิ่งซึ่งห่างออกไปจากหน้าต่างมากขึ้นเรื่อยๆและอดไม่ได้ที่จะนึกถึงรายละเอียดของคนรู้จักกับเย่เชนในเกาะฮ่องกง วันนี้ฉันบังเอิญเห็นเย่เชนและนานาโก้เดินเล่นด้วยกันแม้ว่ามันทำให้เธอรู้สึกด้อยค่าอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อความรักลึกซึ้งที่เขามีต่อเย่เชนเลย ตอนนี้เธอแค่คิดว่าเวลาจะผ่านไปเร็วขึ้นในอนาคตเธอรอวันที่จินลิ่ง University เปิดเทอมไม่ไหวแล้วเธอตัดสินใจโทรหาเย่เชนหลังเลิกเรียนและบอกเขาว่าเธอกำลังจะมาที่จินลิ่งมหาวิทยาลัย ในการทำธุรกิจขอให้เขาออกไปพบและบอกเขาเมื่อเราพบกันว่าฉันได้เข้าร่วมจินลิ่ง University แล้ว และลิวมังกิอองก็เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแม้ว่าเย่เชนจะไม่มีความสุขหลังจากรู้และต้องการออกจากจินลิ่งเธอก็ไม่สนนี่เป็นครั้งแรกที่เธอจะได้สัมผัสกับชีวิตในโลกนี้เขาคือ ใกล้เข้ามาและไม่มีใครสามารถเกลี้ยกล่อมเขาได้ ในขณะที่เครื่องบินของเธอค่อยๆออกจากจินหลิงเครื่องบินอีกลำก็ร่อนลงอย่างช้าๆบนรันเวย์ของสนามบินจินหลิง เครื่องบินบินขึ้นจากมาดากัสการ์ในแอฟริกาและบินเป็นระยะทาง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรไปยังจินลิ่งผู้โดยสารบนเครื่องคือซูเฉิงเฟิงชายชราของตระกูลซูซึ่งกลายเป็นเจ้าของบ้านรายใหญ่ในมาดากัสการ์ เขาได้รับคำเชิญจาก Su Shoudao ลูกชายของเขา และเดินทางมาจากมาดากัสการ์เพื่อเข้าร่วมงานแต่งงาน เมื่อรู้ว่าลูกชายของเขากำลังจะแต่งงานกับ He Yingxiu ความคิดแรกของซูเฉิงเฟิงคือความประหลาดใจและความคิดที่สองของเขาคือความโล่งใจ ความโล่งใจไม่ใช่เพราะเขาพอใจกับ He Yingxiu แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาไม่เคยชินกับการที่ลูกชายของเขาเลียสุนัขต่อหน้า Du Haiqing มาหลายปีแล้ว ทุกคนรู้ว่า Du Haiqing ตกลงที่จะแต่งงานกับ Su Shoudao เพราะเขาขอร้องเย่ฉางจี้อิงแต่เขาทำไม่ได้ในตอนแรกเขาต้องการป้องกันไม่ให้ลูกชายของเขาแต่งงานกับ Du Haiqing เพื่อเป็นสมบัติด้วย อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุด Su Shoudao ซึ่งช่วยไม่ได้ที่เพียงต้องการแต่งงานกับ Du Haiqing ก็ทำได้เพียงยอมรับในการแต่งงานของพวกเขาการยอมรับคือการยินยอมแต่ปมของชายชราไม่ได้ถูกคลายมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ลูกชายของเขาได้ยุติการแต่งงานกับ Du Haiqing มานานกว่า ยี่สิบ ปีและแต่งงานกับ He Yingxiu ที่รักเขาสุดหัวใจในสายตาของชายชรานี่คือจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับ Su Shoudao ในตอนนี้ หลังจากร่วมเตียงกับผู้หญิงที่ไม่รักเขามากว่า ยี่สิบ ปีก็ถึงเวลาเปลี่ยนใจเป็นคนที่รักเขาเสียที แต่เมื่อคุณมองเข้าไปชายชราก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่สมบูรณ์แบบ ในความประทับใจของเขา He Yingxiu เป็นคนพิการซึ่งไม่มีเหตุผลจริงๆหญิงสาวของตระกูลซูแขนขาดซึ่งแม้จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่เป็นเช่นนั้น แต่เขายังไม่รู้ว่าแขนที่ขาดของเหอหญิงซิ่วได้เกิดใหม่แล้วหลังจากได้รับการสร้างใหม่ด้วยยาปรับรูปร่าง หลังจากเครื่องบินลงจอดก็ขับแท็กซี่ไปจนถึงโรงเก็บเครื่องบิน ในเวลานี้ Su Shoudao และ He Yingxiu รออยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินเป็นเวลานาน